เราจะพามาดูกันเลยแหละว่า ครัวของพี่โต้นะคะ แต่ละจุดเป็นยังไงกันบ้างมีดีไซน์แบบไหน
ครับ
เราต้องแบบให้ความสำคัญกับอะไรยังไงบ้าง
ครับส่วนใหญ่เวลาเราซื้อบ้านและต่อเติม เขามักจะคิดอยู่หนึ่งข้อเลยครับทรุดไหม
อือหือ อ่ะบ้านจะทรุดหรือเปล่า
ก็จะมองว่าเออกลัวบ้านทรุดเหลือเกินนะครับ
ค่ะ
ต้องบอกตอนนี้เลยว่า ใครที่ซื้อบ้านในโซนเนี่ยครับ ปทุมกรุงเทพ
อือหือ ค่ะ
สมุทรปราการ
อ่า
ไม่ต้องเป็นห่วงครับทรุดแน่นอน
<laughs>
<laughs> อันนี้ก็ใช้เป็นกระเบื้องพวกผิวมัน
อ่าฮะ
อ่าอย่างเงี้ยก็ใช้เป็นแบบผิวมัน
อ่า อันนี้มัน นี่ก็มันค่ะ
อันนี้ผิวมันแบบหนา
ค่ะ
หนาก็คือข้อดีคือ ทำครัวไทยเนาะมันต้องหนาหนึ่งเพราะว่า ครกตำน้ำพริกตำอะไรเงี้ย
ตำ โอ้โห
อ่าต้องให้ทน
ว่าวันนี้เราก็มีภารกิจพิเศษค่ะ กับการบุกบ้านพี่โต้นะคะ Technical Support ของเรา บ้านใหม่จะเป็นยังไง จะมีการดีไซน์ยังไงบ้าง เดี๋ยวเราต้องแอบไปล้วงลึกกันแล้วล่ะค่ะ
จริงๆแล้วก็กำลังเริ่มออกแบบ ตัว ห้องนั่งเล่นอยู่นะ
อ่า
นะแต่จริงๆแล้วครัวเนี่ยเสร็จแล้วนะ
เสร็จแล้วเหรอ
เสร็จแล้ว
แสดงว่าคือเราให้ความสำคัญกับครัวเป็นพิเศษเลยนะ
ถูกต้องนะทำครัวก่อนเลยแล้วก็
อ่า
ออกแบบเองด้วย
ออกแบบเอง
ให้ดูก่อนที่
อืม
ยังไม่มีอะไรเลย
อันนี้คือเป็นภาพแบบ อ๋อ ตรงนี้คือคือไม่มีอะไรเลยเหรอคะ
ใช่บ้านเปล่าๆเลยครับมีก็มีผมซื้อเป็นทาวน์โฮมทาวน์โฮมหลังมุมมีพื้นที่ด้านข้างเนาะแล้วก็หลังบ้านเนี่ยเขามีให้แค่นี้เอง
อ่า ค่ะ อ่าฮะ คือมาแบบล้นๆเลย
เปิดมา
ล้นๆไม่มีอะไรเลย
ใช่มันก็มีท่อมีอะไรเงี้ยมีแท้งแค่นั้นเอง
ค่ะ อือฮึ
นะครับก็เราคิดไปแล้วว่าเราจะเอาตัวนี้แหละมาทำเป็นห้องครัว
อ่า
นะครับ
อันนี้เราจะเห็นว่าคือพี่โต้แบบว่าเลือก SOLIDWORKS ในการมาทำอยากรู้ว่าคือมันมีข้อดีที่มันแตกต่างจากซอฟต์แวร์อื่นๆยังไงบ้างที่เราเลือกมันมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ข้อดีเหรอเอออย่างแรกเลยครับคือมัน มันค่อนข้างจะจบ
อืม
จบหมายถึงว่าสมมติเรามีแบบเนาะเราวัดขนาดเขียนโครงสร้าง
ค่ะ อ่าฮะ
แล้วเอามาประกอบอะไรเงี้ยบางทีด้วยความที่เป็นสามมิติอะ เราเขียนขึ้นรูปมาตามขนาด
อือหือ
บางอย่างเช่นไมโครเวฟตู้เย็น
อืม
บางทีเราไม่ต้องมานั่งเขียนเองอะ
ค่ะ
ก็โหลดได้ครับ
อ่า
เขามีให้โหลดนะตู้เย็นไมโครเวฟพัดลมเงี้ย
อ่าฮะ
เอามาวางดูซิเอ้ยสวยไหมอะไรเงี้ยแล้วก็
ค่ะ
ที่ให้ดูเรื่องเมื่อกี้ flow
ค่ะ โฟร์
คือมันค่อนข้างจะครบ loop คือออกแบบ concept ออกแบบแล้วเอาจำลองซิ
อือหือ
เจอความร้อนเป็นยังไง
อ่า
แล้วก็จำลองออกมาซิเวลาเป็นของจริงหรือเป็นเหมือนภาพถ่ายเนี่ยจะเป็นยังไงเออแล้วก็
ค่ะ อืม
จนถึงการทำแบบเลยอะเห็นไหมว่ามันมันครบจนแบบครบ
ค่ะ
loop จนจบ
อืม อืม
ด้วยด้วย solution ของของ
ค่ะ
Product
อ่าฮะ
Product ในในเซตเซตหนึ่ง
อ่า
นะครับ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ฟองฟอ Sunday ค่ะ ทุกวันอาทิตย์สองทุ่มตรงนะคะ แน่นอนว่าอยู่กับเปรียวพิวรี่ค่ะ และพี่โต้ครัวรวยๆของเรา
ครับสวัสดีครับ
เออ มาตามทำตามสัญญากันเมื่อ
มาแล้วของจริงของจริงตอนนี้
อีพีที่แล้ว ค่ะ อืม เราจะพามาดูกันเลยแหละว่า ครัวของพี่โต้นะคะ แต่ละจุดเป็นยังไงกันบ้างมีดีไซน์แบบไหน
<laughs> ครับ
ความสำคัญของมันอะไรเป็นยังไง
อืม
แล้วต้องแบบให้ความสำคัญกับอะไรยังไงบ้าง
ครับ
ค่ะ
โอเค
ลุยกันเลยไหมคะพี่โต้
ดูเลยเดี๋ยวมาดูกันเลยนะครับก็นี่ครับอันนี้ของจริงแล้วตามที่เราออกแบบไว้เลยนะครับก็เราเลือกใช้เป็นแบบเขาเรียกว่าไงเป็นโครงสร้างด้วยนะครับอย่างที่เห็นเนี่ยเป็นโครงสร้างเหล็ก
อ่ะ ค่ะ อ่ะฮะ อ่า ค่ะ อ่า
นะครับแล้วก็ใช้การออกแบบแบบเอ่อไม่ไม่ยึดกับตัวอาคาร
ค่ะ
นะสำคัญยังไงนะครับคือส่วนใหญ่เวลาเราซื้อบ้านและต่อเติมเขามักจะคิดอยู่หนึ่งข้อเลยครับทรุดไหม
อือหือ อ่ะบ้านจะทรุดหรือเปล่า
ก็จะมองว่าเออกลัวบ้านทรุดเหลือเกินนะครับต้องบอกตอนนี้เลยว่าใครที่ซื้อบ้านในโซนเนี่ยครับเอ่อปทุมกรุงเทพ
ค่ะ อือหือ ค่ะ
สมุทรปราการ
อ่า
ไม่ต้องเป็นห่วงครับทรุดแน่นอน
<laughs> คือเกือบเกือบจะแบบอ่าโล่งใจแล้วนะเออเกือบจะโล่งแล้ว
ก็จะโล่งแล้วใช่ไหม คือพื้นที่แบบนี้ครับเอ่อเขาเรียกว่ามันเคยน้ำท่วมมาก่อน
อ่าค่ะ
คือมันดินมันไม่ดีนะ
อือหือ
คือมันเป็นมันเป็นชั้นที่มันเป็นเป็นดินเหนียวไปอะไรเงี้ยยี่สิบเมตร
ค่ะ
นะครับเพราะว่าส่วนใหญ่ที่เขาทำบ้านเขาต้องตอกเข็มลงไปเลยยี่สิบเมตรนะครับแต่ถ้าเกิดว่าเป็นโซนอื่นอาจจะตอกแค่สี่แค่หกแล้วแต่พื้นดินเนาะนะครับ
อ่าฮะ ค่ะ อ่า เยอะกว่าเยอะเนอะ
เยอะมาก
ใช่ไหมคะ
คือจริงๆน้ำท่วมอ่ะเขาเรียกเป็นดินเสียทั้งหมดเลยนะพื้นที่ในโซนนี้ไม่ดีเลยครับ
อ่าค่ะ อือหือ
คือมีแต่ดินเหนียวมีขี้เลนมีอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็ใครใครจะซื้อไม่ต้องห่วงครับมันทรุดแน่นอนนะครับแต่ประเด็นมาอยู่ตรงนี้ทรุดเรามาควรที่จะทรุดแบบไหน
อืม ทรุดแน่นอน ค่ะ อ่าฮะ
นะครับผมถึงได้เลือกโครงสร้างแบบที่มันเป็นโครงสร้างเหล็กเนาะ
อืมค่ะ
อย่างที่เห็นเนี่ยเป็นโครงสร้างเหล็กแล้วก็
อ่า
ไม่ยึดกับโครงสร้างเดิมคือหมายถึงว่าเวลาที่มันทรุดอ่ะมันจะเป็นลักษณะแบบนี้ถูกไหม
ค่ะ อ่าฮะ
คือโครงสร้างมันจะอยู่ไม่ไม่ยึดกับตัวเดิม
อ่า
เวลาที่มันทรุดมันก็จะสไลด์ลงมาแล้วเราก็ซ่อมตรงที่เป็นพื้นที่มัน
อ่าฮะ ที่มันต่างระดับลงไป
เอ่อที่ต่างระดับก็คือเป็นยาแนวอะไรเงี้ย
อ่าฮะ ค่ะ
นะครับแต่ถ้าเกิดเรายึดเนี่ยบางทีมันจะมีการดึง
อ่า
โครงสร้างเดิม
ค่ะ
บางบางคนเนี่ยยึดกับบ้านเลยเวลาครัวทรุดล้มมันดึงบ้านออกมาเงี้ย
อืม ค่ะ อ่า
อาจจะทำให้พังได้นะครับก็เลยออกแบบแบบง่ายๆใช้โครงสร้างเหล็กนะครับแล้วก็ใช้หลังคาหลังคาเป็นแบบเขาเรียกว่าหลังคาเหล็ก
อืม ค่ะ อือหือ
ชีเมทัลเนาะแล้วก็มีแบบมีแผ่นโฟมมีหลังคาใส
อืม
อะไรเงี้ยก็ไม่มีฝ้า
ค่ะไม่มีฝ้าเลย
มีฝ้าบางคนก็ชอบเนาะเป็นแบบมีฝ้ามันจะดูสวยอะ
อือหือ อ่า
นะครับมันก็จะมีข้อดีข้อเสียต่างกันครับ
อ่าฮะ
คือถ้าแบบ แน่ๆแหละแบบมีฝ้าเนี่ยข้อดีคือสวย
อืม อ่าสวย
คือมันจะดูบิ้ว เอ่อผนังมันจะเรียบอะไรเงี้ยเวลาเปิดไฟมันจะสวยเนาะ
ค่ะ อ่า
นะครับแต่ข้อเสียของมันคือเราจะไม่เห็นอะไรเลย แต่ว่าสมมุติน้ำรั่ววันนี้น้ำรั่วแล้วกันมันก็จะหยดลงหรือ
อือฮึ ค่ะ อือฮึ
บางคนเจอหนูวิ่งอย่างเงี้ย
อ่า อยู่ข้างบน
หนูวิ่งบนฝ้าอะไรเงี้ยเพราะนั้นเวลามีปัญหาทุกอย่างเราต้องรื้อฝ้าครับ
อ่าค่ะ
นิดนิดหน่อยก็คือเปิดอย่างหนักคือต้องรื้อใหม่หมดเลย
อืม
นะครับ อันนี้คือข้อเสียเนาะแต่ข้อดีคือนั่นแหละอย่างที่บอกความสวยงาม
ค่ะ อืม แต่มันทึบไปหมดเลยเนาะ
นะครับ
ก็ค่อนข้างที่จะไม่รู้เลยเลยว่าเกิดอะไรขึ้นข้างบน
ใช่ ใช่ใช่นะครับก็แล้วแต่ไม่ไม่ได้มีอะไรที่ควรใช้เนาะแล้วแต่ความชอบของเรา
ค่ะ อ่า
อ่านะครับส่วนตัวนี้ข้อดีของมันคือมันดูแล
ค่ะ
รักษาง่าย
อ่าฮะ
นะอย่างที่บอกเห็นไหมมันก็จะเปลือยๆหน่อยครับมีสายไฟอะไรเงี้ย
อ่า ค่ะ
มีเวลาเราเห็นน้ำรั่วเราเห็นได้ทันที
ชัดเจน
อ่าได้ทันทีแล้วก็เวลาแก้ไขอะไรเงี้ยสมมติอยากให้ช่างมาหรือทำเองก็ได้ติดไฟเพิ่มก็ลากสายเลยมีท่ออยู่แล้ว
ค่ะ อือฮึ อ่า
ลากสายต่อเติม
ค่ะ
ทาสีอะไรเงี้ยเดี๋ยวน้ำรั่วอุดเองง่ายๆนะครับอันนี้คือข้อดีแต่ข้อเสียต้องบอกเลยครับเสียงดัง
อืม ค่ะ
เสียงดังใช่คือ
<laughs> เสียงดังใช่ไหมคะ
ใครที่ไปทำกำลังจะทำเนาะแล้วก็ดูว่าเอ้ย
อืม
เรื่องหลังคาเหล็กอะไรเงี้ยชีทเมทัลเอออย่างเงี้ยแบบดูรอบๆดีเนาะเท่ดีเราไปถามคนขายบอกพี่ใช้แบบ
ค่ะ อ่า
โฟมแบบนี้สิที่มันบุโฟมเนาะ
อ่า ค่ะ
บอกมันจะช่วยทำให้เงียบไม่เงียบครับผมลองแล้วครับคือ
<laughs> ผ่านประสบการณ์ ผู้เชี่ยวชาญแล้วผ่านประสบการณ์ของเรามา
<laughs> ใช่ครับ เขาเรียกว่าดังแบบคุยกันไม่รู้เรื่อง
อ่าฮะ
นะครับก็คือต้องปิดประตูอะไรเงี้ยนะครับ
ค่ะถ้าฝนตกนี่คือ
มากหนักมากก็คือมีแต่มีวิธีแก้นะสำหรับใครที่จะทำติดรางน้ำครับ
สุดยอด ค่ะ อ่าฮะ อ่า
ติดรางน้ำที่หลังคาด้านบนเพราะว่า
ค่ะ ช่วยได้
ไอการที่มันดังเนี่ย
ค่ะ
บอกงี้การที่มันดังมันไม่ได้เกิดจากดังเพราะน้ำฝนนะแต่มันเกิดจากน้ำที่มันไหลจากหลังคาลงมาเทลงมา
อ่าฮะ อ่า
ความดังเกิดจากตรงนั้นถ้ามีปุ๊บมันจะหายไปเยอะเลย
ค่ะ อืม อืม
นะครับแล้วก็
ค่ะ
มีแบบโปร่งด้วยแบบนี้ก็เลือกเป็นแบบโปร่งแสงไม่ใช่โปร่งใสนะ
ค่ะ โปร่งแสง ค่ะ
โปร่งแสงก็ ทำไมถึงมีก็ ข้อดีคือสว่างช่วยให้มันสว่างขึ้นแล้วก็
สว่าง อืมเวลาทำอาหารง่ายเนอะ
ใช่ก็ทำให้ครัวดูสว่างแล้วก็
สะดวก ค่ะ
อีกอันหนึ่งที่สำคัญคือเรื่องของ ความสะอาด
อ่าฮะ
นะครับ
ค่ะ
เวลาแสงมันพวกนี้มันจะฆ่าเชื้อพวกแบคทีเรียความชื้นอย่างเงี้ยครับ
อ่า โอ้โห เรา เรียกว่าคือคิดมาแบบพร้อมมาก
คิดมาแล้ว คิดมาแล้วว่าเราเราเราจะให้แสงเนี่ยส่องลงตัวนี้
ค่ะ อ่า
เราต้องการให้แห้ง
ค่ะ
นะครับผมก็เคยคือทุกอย่าง solution ที่เกิดขึ้นเราประสบมากับตัวแล้ว
อ่าผ่านประสบการณ์มาแล้ว
อย่างเช่นบาง บางทีไม่มีแสงเข้านะครับบางครัวและห้องน้ำอ่ะบางคนสังเกตได้มันจะมีพวก
ค่ะ อ่าฮะ
หนอน
อ่ะ <chuckles> อ่ะฮะ
หนอนตัวดำๆมันมันเป็นพวกแมงหวี่อะไรเงี้ยมันจะอยู่ตามน้ำขังแล้วมันจะเป็นแหล่งพวกแบคทีเรียอะไรเงี้ย
ค่ะ อืม ค่ะ
เราก็เลยเออมีแสงแต่ ก็ควรจะเลือกให้เหมาะสมนะครับเพราะว่า
อือฮึ
บางคนชอบใสๆเลย
อ่า
มันดูสวยมาก
ค่ะ
แต่ว่า สิ่งที่ตามมาคือมันร้อน
ร้อนใช่ไหมคะ
มันร้อนใช่มันร้อนมากแล้วก็
เออพอแดดเข้าตรงๆก็
ถูกนะ
สุดยอดเหมือนกัน
แบบใสสวยแรกๆ
ค่ะ
แต่นานๆไม่สวย
อ่ะฮะ
เพราะว่าคือมันด้วยความมันใสแล้วมันก็จะมีพวก ใบไม้ขี้นกอะไรอย่างเงี้ย
อ่า ทุกอย่างมารวมกัน
เออ ใช่นะก็
ค่ะ
ไม่ไม่มีอะไรผิดอะไรถูกเนาะลองเลือกใช้กันดู
อืม ขึ้นอยู่กับความชอบ
ใช่นะครับ
เราก็ต้องแบบเฉลี่ยดูเนาะ
อืม
ว่าแบบว่าเรารับข้อเสียของมันได้ไหมกับความสวยงามที่ได้มา
ถูกใช่ถูกต้อง
หรือว่าอะไรอย่างเงี้ยคือต้องเป็นเหมือนตาชั่งอะ
ใช่ ทุกอย่างดีหมด
ค่ะ
แต่ ถ้ายอมรับข้อเสียได้โอเคทำเลยนะมีฝ้าก็ได้ดีหมดครับ
อืม ค่ะ
โอเคต่อมาเรื่องของกระเบื้อง
อืม ค่ะกระเบื้อง
อย่างที่บอกให้ดูเนาะกระเบื้องก็ใช้ SOLIDWORKS ในวัดขนาดแล้วก็เลือกใช้กระเบื้อง
อ่า
แบบนี้นะครับก็อันนี้ก็ใช้เป็นกระเบื้องพวกผิวมัน
ค่ะ อ่าฮะ
อ่าอย่างเงี้ยก็ใช้เป็นแบบผิวมัน
อ่าอันนี้มัน นี่ก็มันค่ะ
อันนี้ผิวมันแบบหนา
ค่ะ
หนาก็คือข้อดีคือ ทำครัวไทยเนาะมันต้องหนาหนึ่งเพราะว่า ครกตำน้ำพริกตำอะไรเงี้ย
ตำ โอ้โห
อ่าต้องให้ทนไม่งั้นจะแตก
หนักๆเลยใช่ไหมคะ
ใช่นะครับแล้วก็เป็นผิวมัน
ค่ะ
ข้อดีของผิวมันคือมันจะ ดูแลรักษาง่าย
อ่า
คือเวลาเวลาที่มันเลอะครับเราผ้าชุบน้ำเช็ด
ค่ะ ออกเลย
ออกหมด
อือฮึ
ขจัดเรียบร้อย
ค่ะ
นะครับอันนี้คือข้อข้อดีของมันเนาะ
อือฮึ
นะดูแลง่ายนะครับแล้วก็มาถึงข้างล่าง
ค่ะ อ่า
ข้างล่างผมใช้เป็น กระเบื้องลายไม้กระเบื้องลายไม้
อ่าค่ะกระเบื้องลายไม้
แล้วใช้เป็นแบบผิว ผิวด้าน
ผิวด้าน
อ่าเมื่อกี้ผิวเงาผิวด้านเนาะ
ค่ะ อันนี้ผิวมันนะข้างล่างเป็นผิวด้าน
ผิวด้านนะครับเอาเอาผิวมันก่อนทำไมถึงไม่ใช้ผิวมันเพราะว่าข้อเสียของมันคือมันลื่น
ค่ะ อือฮึ ลื่นใช่
ส่วนใหญ่เขาใช้ในในบ้านเนาะ
ค่ะ อ่าฮะ
มันไม่ค่อยเปียกอยู่แล้วแต่เนี่ยบางทีมีน้ำมันมีน้ำอะไรเงี้ย
อือฮึ <chuckles> ค่ะ
บางทีมีคนแก่มาลื่นได้
อ่าฮะใช่ค่ะเราทำอาหารนะเนาะ
นะครับ เนี่ย ใช่นะครับ
อะไร กระเด็นบางทีทอดเฟรนช์ฟรายน้ำมันกระเด็นขึ้นมาก็ลื่นเลย
ถูก แน่นอน บางทีล้างจานมีน้ำเนี่ยเนาะนะครับก็
อ่า ไปหมดค่ะ
ข้อดีของมันคือมันมันจะไม่ความความไม่ลื่นนะคือมันจะกลางๆ
อือฮึ
ก็คือไม่ไม่ไม่ได้แบบเออถ้าเกิดว่าเทน้ำหมดอันนี้อาจจะลื่นนะครับก็แบบน้ำหกนิดหน่อยยังไม่ลื่นละ
ค่ะ อ่าฮะ ค่ะ
แล้วก็ดูแลพอดูแลรักษาง่ายแต่อาจจะน้อยกว่าอันนี้
อ่าฮะ
เนาะแต่ว่าก็ตอบโจทย์เรื่องของความปลอดภัยเลย
อ่า
นะครับแล้วก็เลือกเป็น ลายไม้
อืม
ลายไม้ก็คือเอ่อ สำหรับใครที่ชอบเนาะก็เลือกเป็นลายแบบนี้ครับเขาจะสุ่มลายมาให้แล้วแต่แนะนำว่าเราควรจะเลือกลายที่มันแตกต่างกันด้วย
ค่ะ อ่า อ่าฮะค่ะ
เช่นเป็นลายตามไม้หรือลายทางอะไรเงี้ยให้มันดูแบบ
อ่าฮะ
ดูดูเป็นธรรมชาตินะครับแล้วก็
อืม
การวางลายไม้อย่างเงี้ยก็ควรจะวางเป็นแบบหนึ่งทับสามหรือหนึ่งทับสี่เอาหน่อยไหมอย่างเช่นวางเหลื่อมกันหนึ่งในสี่ส่วนและหนึ่งในสามส่วนนะครับ
ค่ะ อะฮะ
สิ่งที่ห้ามที่สุดคือพยายามอย่าไปวางแบบหนึ่งทับสองแบบอย่างเงี้ย
ค่ะ อืม ค่ะ
อันนี้เขาเรียกหนึ่งทับสอง
อานี้หนึ่งทับสอง
มันจะเหมาะกับ ดูเป็นอิฐเนาะ
ค่ะ
แต่ถ้าเป็นไม้เนี่ยมันจะดูแบบถ้าเราวางเมื่อไหร่ปุ๊บมันจะดูขัดทันที
อา
มันจะไม่เหมือนพื้นไม้เลยอะไรอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ อันนี้ก็คือมี detail ของมันที่เราจะต้องแบบมาลงรายละเอียดด้วย
มี มีนะครับก็
ค่ะ
ลองศึกษาหาข้อมูลดูแต่ก็ใช้ประมาณนี้แหละแล้วก็เกลี่ยลายให้มันดูสมจริง
อืม ค่ะ อย่างเราซื้อกระเบื้องลายไม้มากล่องหนึ่งเนี่ยค่ะข้างในคือลายเหมือนกันไหมคะ
นะครับ ครับ
หรือเขาคละมาอยู่แล้ว
ไม่เหมือนเขาจะแรนดอม
อา
คือคือในหนึ่งลายเนี่ยเอ่ออย่างผมเลือกมาสองลายลายตาไม้กับลายลายทางตรงเนาะ
ค่ะ อะฮะ ค่ะ
เราเลือกลายตาไม้มาลายตาไม้ก็จะสุ่มหมดเลยครับ
อือฮ
สุ่มหมดแต่มันก็จะมีซ้ำมีอะไรบ้างเนาะ
ึ ค่ะ
แล้วก็ลายทางก็จะสุ่มเหมือนกัน
อือฮึ
นะแต่ที่แนะนำคือเอ่อผมจะใช้เป็นสองลายเพื่อให้มันมันดูแบบมันมันดูไม่ดูเป็นธรรมชาติเหมือนเราไปหาเลือกซื้อไม้อะมันก็จะมีสวยบ้างไม่สวยบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับเออ
ค่ะ อา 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 มันจะไม่เป๊ะแบบลายมาเหมือน ๆ กันหมดอยู่แล้ว
ใช่ ใช่นะครับแล้วก็เอ่อลายนี้มันจะทำให้รู้สึกว่าแน่นอนครับครัวมันเป็นแบบด้านแบบเนี้ย
ค่ะ อะฮะค่ะ
มันจะไม่ค่อยดูสะอาดเหมือนเนี้ยมันไม่ค่อยเงา
อา
เนาะ
ค่ะ
แล้วก็มันความที่มันไม่สะอาดมากมันจะเหมาะกับลายแบบนี้
อือฮึ
สมมติถ้าเราไปใช้พวกลายการ์ตูน <laughs> ลายดอกไม้
แบ๊วเลยเนาะ
คือบางทีถ้ามาดูมองๆเนี่ยมันอาจจะทำให้ดูแบบน่าเกลียดไปเลยอะไรเงี้ยเออก็เลือกลายให้มันเออ
ค่ะ อืม ค่ะ
ที่มันดูไม่สะอาดแล้วเออพอดูได้ดูแบบเป็นพื้นไม้หน่อยเนาะ
อะฮะ โอเค
แล้วก็อื่นๆแบบนี้นะครับส่วนกระเบื้องอีกแบบนึงอย่างเช่นข้างนอก
ค่ะ อะฮะ
ข้างนอกกระเบื้องมันจะมีสามแบบครับมันคือแบบมัน
ค่ะ มัน
แบบด้าน
แบบนี้ ด้านแบบพื้น
ด้านแล้วก็อีกแบบแบบขรุขระ
แบบขรุขระ
ขรุขระนี่คือจะหนักหน่วงเลยฮะ
อะฮะ
คือแบบซักผ้าล้างอะไรเงี้ย
อา
คือเนี้ยแทบไม่ลื่นเลยเพราะว่ามันจะ
ส่วนใหญ่จะไว้นอกบ้านเลย
นอกบ้าน
ค่ะ
มานอกบ้านเพราะว่าในทางกลับกันเราไว้ข้างในเนี่ยมันจะมันจะสะสมพวกฝุ่น
อือฮึ อะฮะ
เนาะ เออเวลามีฝุ่นมันก็จะแบบดูแลยากแต่เนี้ยข้างนอกคือเราไม่ต้องกังวลกับมันเราฉีด
ค่ะ อืม ค่ะ
ฉีดไปเลยอะไรเงี้ยใช่
ล้างไปเลย ได้ตามสบาย
ใช่นะครับแล้วก็อื่นๆไอ้พวกนี้ก็เราก็ใช้วิธีเขียนโหลดมั่ง
ค่ะ อืมค่ะ
นะพวกตู้เย็นไมโครเวฟหรือตู้อะไรเงี้ยครับเอออันไหนไม่มีก็เขียนขึ้นมาเองหรืออะไรพวกเนี้ย
อือฮึ อา
ก็ออกแบบด้วยด้วยตามสเกลมันแหละสัดส่วนทฤษฎีเนาะว่าเออสูงเท่าไหร่อย่างเงี้ย
ค่ะ อืม ค่ะ อือฮึ
อาจจะแบบสูงขึ้นมาหน่อย
ค่ะ
อันนี้ผมอาจจะโอเวอร์มาตรฐานนิดนึง
ค่ะ
มาตรฐานเขาต้องแบบประมาณนี้อะไรเงี้ย
อา คือจริงๆมันจะมีไซซ์มาตรฐานอยู่แล้ว
มีเขา
แต่บางทีคือเราสามารถปรับให้มันพอเหมาะกับเราได้
ปรับได้ คือเราต้องต้องบอกก่อนว่าเราควรจะเลือกนะคืออย่างเนี้ยผมใช้
ค่ะ
maximum เลยคือเขาจะมี
อะฮะ
range minimum กับ max เนาะ
อา
คือ min เนี่ยคือมันจะดูดควันกับความร้อนได้ดีที่สุดนะครับแต่
ค่ะ
max เนี่ยแน่นอนมันน้อยมันจะน้อยลงแต่
อือฮึ ค่ะ
เรายอมรับได้เพราะว่า มันหัวมันจะโขก <laughs> โอเคนะ
<laughs> อาจจะไม่รอดใช่ไหมถ้าเกิดว่าเตี้ยกว่านี้ก็คือน่าจะไม่ได้
เออ เออมันหัวเพราะนั้นโอเคดูดีแต่ถ้าเราแลกด้วยเลือดก็ไม่โอเค
ค่ะไม่ work เนาะเออ
เออโอเคก็นิดหน่อยก็แลกเอาอะไรเงี้ย
อ่า ก็เป็นเรื่องความปลอดภัยด้วยอันนี้ปกติคือพี่โต้เป็นคนเข้าครัวเอง
ใช่ ทำเองไม่ได้ทำให้ให้แฟนเลยนะทำทำเองทำให้แฟนกินด้วย
อ่า อ่าฮะ คือทำหมดเลย
<laughs> ทำทำเองทำเองด้วย
นี่บอกว่าแฟนพี่โต้นี่คือ
ก็
happy เลยไหมคะ
ก็ค่อนข้างถูกต้องถูกปากก็ล่ะ <laughs> เราทำปรับรสชาติให้ถูกปากทั้งสองฝ่ายแหละครับ
<laughs> เออ อ่า มีการปรับรสชาติให้เข้ากันด้วย
โอเคนะครับ
อ่า
<laughs> ว่าไงวันนี้
น่า ค่ะ
เอ่อ ให้ลองทำดูไหมอาหารอ่านะครับอาจจะเป็น
อ่ะ ลองทำเลยก็ได้ โชว์สักหน่อยนะคะ
จริงๆก็บอกว่าไม่ได้เตรียมนะ
ไม่ได้เตรียมใช่ไหม
ไม่ได้เตรียมเลยเพราะว่าถ้าการเตรียมเนี่ยผมจะซื้ออะไรมาเนี่ยแต่จะบอกว่า
อ่า
มีหมูอยู่ถุงนึงพอดีแล้วก็มีแบบกะเพราเก่าๆ
เออ เออ อ่า <laughs> ชอบตรงนี้
จริงๆอันนี้เรื่องจริงกะเพราเก่าๆหน่อยเออ
มีความแบบเรียวมากๆ
อ่าแล้วก็มีพริกมีอะไรเดี๋ยว
เออ
จะทำเป็นกะเพราแล้วกันกะเพราไข่ดาว
เออ ข้าวไข่ดาว
อ่าให้ดูสักจาน
ถือว่าเมนูเด็ดของครัวรวยๆไหมคะ
เมนูเด็ดไหมจริงๆ ก็อร่อยหลายอย่าง
อ๋
<laughs> อร่อยหลายอย่างแต่แต่เป็นคนชอบกินกะเพรา
อคือ อ่า อ่า เป็นคนชอบกินกะเพรา
ชอบกินเผ็ด
อ่า เออเหมือนกัน
กะเพราอะไร
แซ่บๆเนาะ
อ่าจัดไป
เออถือว่าชอบครัวไทย
เดี๋ยวมาดูกัน
เออ มาดูกันดีกว่าค่ะว่าฝีมือของพี่โต้ครัวรวยๆของเรานะคะ
นะครับครัวไทยแบบนี้
จะเป็นยังไงกันบ้าง
ครับผมโอเคเดี๋ยวไปดูกัน
ไปเลยค่ะ
ครับ
โอ้โห เมนูฮิตนะคะ ของครัวรวยๆของเรากระเพราหมูสับไข่ดาว
ครับผม
ดูแซ่บมากพี่โต้
น่าจะเผ็ด
น่าจะเผ็ดใช่ไหม
<laughs> การันตีความเผ็ดแน่นอนครับ
เออ เห็นแบบเมื่อกี้ใส่แบบพริกเยอะมากนะคะ ไม่ว่าจะเป็นพริกขี้หนูสวนแล้วก็พริกแห้งด้วย
<laughs> ใช่
คือดูน่าทานแบบน่าทานมากๆ แล้วก็คือพูนจานมากนะคะ ถ้าเกิดว่ากินหมดก็คือแบบ
เยอะมาก
อืม แน่นๆ อันนี้คือพี่โต้แบบลุยได้คนเดียวใช่ไหมแบบนี้
<laughs> ได้ได้ครับ
ได้สบาย
กะเพราต้องเผ็ด
เออเขาต้องเผ็ด
แล้วก็ต้องแห้ง
ต้องแห้ง
อ่าที่สำคัญบางทีหวานเค็มแล้วแต่คนนะบางคนติดหวานติดเค็มอันนี้ไม่แปลกแต่ว่าควรจะแห้งๆหน่อยอะไรเงี้ยเออ
อ่า อ่ะฮะ อืม อ่าใช่ไหม แสดงว่าชอบสไตล์เดียวกัน
เผ็ด
เป็นแบบสไตล์กระเพราแบบไทยๆ
<laughs> ครับผม
เออ เดี๋ยวรสชาติจะเป็นยังไงนะคะ จะแบบแซ่บขนาดไหน เดี๋ยวต้องขอตัวไปลองชิมก่อนเลยดีกว่าค่ะนั้นเดี๋ยวเราต้องลาแฟนๆรายการเลยเนาะ
ครับผม
เพราะสำหรับวันนี้นะคะก็ถือว่าหมดเวลาลงแล้วนะคะเราก็ได้แบบชมกันมาครบถ้วนเลยเนาะสำหรับครัวของพี่โต้ในวันนี้นะคะที่แบ่งเป็นสัดส่วนดีมากไม่ว่าจะเป็นส่วนอันนี้ส่วนแบบทำความสะอาดเนาะอันนี้ส่วนแบบทำอาหารอันนี้ส่วนแบบเตรียมอาหาร
ครับ ทำอาหาร
ครบเลยอันเนี้ยดีมากแล้วแต่รสชาติอันเนี้ยจะดีสมครัวรวยๆหรือเปล่านะคะต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะแล้วเดี๋ยวเปียวไปชิมกันก่อนดีกว่ายังไงก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเป็นกำลังใจให้กับพวกเราชาวฟองฟอด Sunday ด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ